มีใจอยากได้โอซิมเฮนในการไต่ rank ครับ แต่ถ้าไม่ boost ลีกตุรกีนะ ถ้าไม่ boost ลีกตุรกี จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมมีโค้ชอมูริมสูงสุดละ แปดสิบแปด รอบนี้ขอโอซิมเฮนแล้วกันทุกคน สาม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ พลุแตกไหม CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเปิดแพ็คย้อนหลัง เปิดแพ็คย้อนหลัง อยากได้โอซิเมนทุกคน มีใจอยากได้โอซิเมนในการไต่ rank ครับ แต่ถ้าไม่ boost ลีกตุรกีนะ ถ้าไม่ boost ลีกตุรกี จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมมีโค้ชอมูริมสูงสุดละ แปดสิบแปด แต่ถ้าเป็นโค้ชแปดสิบเก้าอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะไปที่ หนึ่งร้อยสี่ หรือเปล่านะ แพ็คนี้จะอยู่กับเราไปจนถึงวันพฤหัสหน้าครับ แล้วจะมีแพ็คไหนมาแทนบ้างก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกัน แต่ว่าแพ็คที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ สอง แพ็คที่เหลือเป็นแพ็ค European Club Season Best European Club Season Best สามตัวนี้บิสเคเลอร์หนึ่งตัวฟลอเทสหนึ่งตัว แล้วก็เอ่อเอ็ดครอสซิ่งหนึ่งตัว ผมไม่เปิดนะครับ ผมไม่เปิดกดไปสาม สองสามร้อยทองกับเปิดฟรีสามเอ่อหนึ่งครั้งเป็นรวมเป็นสี่ครั้ง แต่หยุดแค่นั้นไม่ตามล่าครับอ่ะไม่มีใจอยากได้ ไม่มีใจอยากลงทุน <laughs> ตัวที่ผมอยากรอมากที่สุดก็คือโคลสมาเคเล่ครับ แต่ช่วงนี้พี่โคเอา Showtime Big Time มาขายนะ เอา Showtime Big Time มาขาย ช่วงนี้เป็นช่วง season season best ครับ ส่วนแพ็คนี้จะอยู่กับเราไปจนถึงวันจันทร์นะครับ อยู่กับเราไปจนถึงวันจันทร์เก้าโมงเช้าวันจันทร์ก็จะมี Spanish League Season Best มาแทนแพ็คนี้ ซาร่าผมก็ไม่ล่า เพราะว่าผมมีซาร่าบิสเคเลอร์อยู่แล้วไม่ล่าครับ ส่วนอีกสองตัวกาเบียนมากาเยสกับกาเฟนแบกผมไม่ล่าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แนวครับ ไม่ใช่แนว ไม่ใช่เด็กโขงไม่ใช่เด็กปืนด้วย <laughs> ก็ปล่อยผ่านไป สองสามแพ็คแล้วนะที่ผมปล่อยผ่านแล้วก็ไม่ลงทุนครับ กดแค่ร้อยสองร้อยทองเท่านั้นเองครับอ่ะแพ็คนี้ก็จะปล่อยผ่านนะ ส่วนแพ็คนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ Player of the Season English League ก็ไม่ล่าเหมือนกัน เดี๋ยวสเปนก็จะมาวันจันทร์พร้อมกับอ่า Player of the Season สเปนนะครับ ส่วนแพ็คตุรกีถามว่าทำไมถึงอยากเปิดเหตุผลข้อที่หนึ่งก็เพราะว่า ไอ ดี ของผมยังไม่มีโอซิมเฮนครับ ผมเคยลองใช้อยู่แป๊บหนึ่งคือหนึ่งที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้ผมยืม ไอ ดี แล้วก็ลองเอาโอซิมเฮนมาใช้ไต่ rank ดูนะครับ ก็ดูแล้วโอเค ถือว่าเป็นไปตามสไตล์ที่ผมอยากลองอยากใช้นะครับ มีความแข็งแกร่ง มีความคล่องตัว และมีความคมในการจบสกอร์พอสมควรนะ ในแผนที่ไม่ใช่ ในร่างที่ยังไม่ boost ลีกตุรกีก็ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับตอนนั้นที่ผมลองอยู่ก็ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนั่นแหละไม่ได้ boost ลีกตุรกีนะถ้า boost ลีกตุรกีก็ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับตัวนี้อยากจะเก็บไว้ใน ไอ ดี ต้องรอไปจนถึงเขามาเล่นให้แมนยูก็คงไม่รู้จะมาหรือเปล่าหรือว่าจะได้เปิดหรือเปล่า <laughs> จะได้มามีร่างแมนยูให้ใช้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับร่างนี้เป็นร่าง big time ก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าอีกสักเดือนหนึ่งแมนยูไปปิดดีลได้อะไรงี้เออ แล้วก็มาลงลงทีมกับแมนยูอะไรงี้เนาะ <laughs> ฝันไปก่อนนะครับ แต่ว่า กว่าจะมาถึงวันนั้นอะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเป็น big time showtime แบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าแมนยูจะไปปิดดีลได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยค่าตัวอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าค่าเหนื่อยนี่แหละติดปัญหาอยู่นะครับสำหรับแมนยูโอเค ส่วนวันจันทร์ Big Time Show Time Spanish League Season Best ก็เปดี้ ผมไม่แน่ใจว่าอยากได้หรือเปล่านะเปดี้เป็นกองกลางใช่เป็น box to box เนาะแต่ไม่แน่ใจว่า อยากจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูขอดูภาคค่าพลังก่อนนะครับแต่น่าจะเตรียมทองไว้นิดหน่อย แล้วสำหรับเปเล่เออไม่ใช่เปเล่ดิ <laughs> เปเล่เลยเหรออ่า ประธานเป้ครับ เอ็มบัปเป้ส่วนเอ็มบัปเป้นี่ก็ผมมีร่าง Showtime ร่างไฟอยู่แล้วนะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าก็ถือว่าโอเคละ ไม่แน่ใจว่าจะล่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนขอกดสักหนึ่งจุ่มก็พอเดี๋ยวดูก่อนวันจันทร์ อีกตัวหนึ่งก็ ไม่แน่ใจอะลาฟินยาไม่อยากได้ ไม่ใช่แนว ขอโอซิมเฮนนี่แหละนะครับ เหตุผลข้อที่สองของที่ผมอยากเปิดโอซิมเฮน ก็เพราะว่า ก็เพราะว่า แพ็คนี้มีหนึ่งร้อยทองครับ ไม่ใช่แพ็คนี้มีหนึ่งร้อยตัวแพ็คนี้มีหนึ่งร้อยตัวนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสออกมากกว่าแพ็คที่มีหนึ่งร้อยห้าสิบตัวใช่ไหมทุกคน อ่ะเปิดไปแล้วสี่ครั้ง ได้ Showtime มาหนึ่งตัวไม่ได้ใช้ด้วย ค้างไว้อย่างนั้นแหละไม่ได้ใช้ฮะคลิปนี้ขอโอซิมเฮนแล้วกัน ผมมีอยู่พันเก้าร้อยทองกดทีละร้อยย้ำอีกทีกดทีละร้อย กดทีละร้อยนะครับมาลองดู โอซิมเฮนนะครับกดทีละร้อยครับทุกคน สอง สามกดทีละร้อยสิบครั้งดูว่าจะมาไหมนะดูว่าจะมาไหมหนึ่ง สอง สามแค่นี้แหละ ร้อยแรกจะแตกเลยหรือเปล่า กดไปแล้วสี่ครั้ง ได้ Showtime มาหนึ่งตัวรอบนี้ขอโอซิมเฮนแล้วกันทุกคน สาม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ พลุแตกไหมโอซิมเฮน โอ้ ยากยาก หยอกแรกยากแหละ กดสิบครั้งนะทุกคนครั้งหนึ่งผ่านไปครั้งแรกผ่านไปนะ กดครั้งที่สองครับ กดครั้งที่สอง ขอให้ได้เถอะโอซิมเฮน สองตัวเดียวที่โอซิมเฮนอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นสองตัวเดียวที่โอซิมเฮนนะได้ทาดิตมาครับ รอบนี้สองตัวเดียวที่โอซิมเฮนอีกครั้งหนึ่งครับ ลองดู มีทองไม่ทองมีสูตรพี่ ใช่ใช่ถูกต้อง แต่ผมทองไม่เยอะ ก็เลยต้องลองหน่อยก็เลยต้องลองหน่อย สูตรไม่มีจริงพี่ครับสูตรไม่มีจริงแต่ก็อยากลอง <laughs> สูตรไม่มีจริงแต่แล้วอยากลองเดี๋ยว <laughs> อ่ะนับหนึ่ง สองสามพลุแตกไหมโอซิมเฮนสองตัวเดียวโอ้โห อยู่กับเราไปจนถึงวันพฤหัสยังมีโอกาสยังมีโอกาสอ่ะ กดข้างล่างมาแล้วกันหนึ่ง สอง หนึ่ง สองทำไมไม่กดทีละเก้าร้อยครับพี่ มันต้องมีคำถามแหละมันต้องมีคำถามแหละ ก็ผมอยากลองอะครับ ก็ผมอยากลองแบบนี้อะครับ <laughs> ผมรู้ผมรู้ว่ากดเก้าร้อยทองมันเอ่อ มันคุ้มกว่าเยอะนะครับขอบคุณมากๆที่เป็นห่วง แล้วผมอยากลองอะครับนับหนึ่งสองสาม แตกไหมครับพลุ โอ้โห ข้ามไปเลยฮะโอ้ แจ็คไม่ใช่แมง ไปเล่นให้เฟเนบาเช่ฮะ แตกนอกหน่อยดีแตกนอกหน่อยดี นับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ตรงนี้ดี นี่ตรงนี้แตกนอกอยู่ตรงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแตกนอกไป โอ้โห เงียบกริบเลยทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาผมกดไปกี่ครั้งละโอ้โหเดี๋ยวนะ กดไปแล้วสี่ครั้งนะครับ เหลืออีกหกหกร้อยทอง มา เหลืออีกหกครั้งครับ กดข้างล่างบ้าง เราสลับไหมอ่ะ กดข้างล่างครับหนึ่ง สอง สามอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ลากขึ้นมาข้างบนครับ หนึ่ง สอง สามสี่จตุรเทพหนึ่ง สอง สามอ่ะโอเค แตกแน่คราวนี้ นับหนึ่ง สอง สาม พลุมา โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โห สลับหน่อยนะสลับหน่อยครับทุกคน โอ้โหสลับแบบนี้ก็ก็นั่นอยู่ดีเนาะ <laughs> ก็นั่นอยู่ดี เอายังไงดีวะ เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยอ่ะกดตัวนี้แล้วกันหนึ่งไล่ไปเลยครับ สอง หนึ่ง สองไล่ไปเลยฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สองอ่ะสองสองสองครับสองสี่ตัวนะ หนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง พลุมา โอ้โห เลเซอร์ โอ้โห มีแต่ใครก็ไม่รู้ กดไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยหกร้อย กดไปแล้วหกตัวครับ เหลืออีกสี่นะทุกคนเหลืออีกสี่นะ เหลืออีกสี่ครับ เอาไงดีวะ ลงไปข้างล่างบ้างไหม ลงไปข้างล่างบ้างมา ไปอยู่ตัวสุดท้ายเลยน้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ดีกว่าเออแบบนี้ดีกว่าไปอยู่ตัวสุดท้ายนะ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเค เอางี้แหละเอางี้แหละ กดข้างบนนะ กดข้างบนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ พี่ทำอะไรครับ ทำอะไรของพี่วะ <laughs> สอง สามผมก็ไม่รู้ สี่ ห้า ทำแล้วมันก็ได้ลุ้นๆหน่อยมันก็ ชุ่มชุ่นหัวใจ ทำแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ ไป พลูมา โอ้โห ข้ามครับ อืม มุสล่า เอาไงดีกด ไอ้กดไปเท่าไหร่แล้วหกเจ็ดเจ็ดครั้งนะกดไปเจ็ดครั้งแล้วครับอ่ะ เจ็ดครั้งแล้วเจ็ดครั้งแล้ว ข้ามขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้างครับอ่าโอเค ทีนี้เอาไงดี แถวบนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค ใครใช้โอซิมเฮนแล้ว ไม่ boost ลีกตุรกีใช้เป็นไงบ้างเม้นบอกกันหน่อยครับ นับหนึ่ง สอง สาม ตุ้มโอ้โห สีเขียว ลุ้นเปลี่ยนสีครับมาลุ้นเปลี่ยนสี อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหไม่มีแม้แต่เลเซอร์ครับ เอ็งใครวะเนี่ย โอ้โห มาเลเซียเหรอ ใครวะเนี่ย เอ้ย เก็บไว้ก่อน ไปแล้วอีกสองครั้งครับ อีกสองครั้ง เฮ้ย อีกสองครั้งครับ โอ้โห อยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้กดตรงนี้ เมื่อกี้กดตัวแรกไปออกตัวที่สามเนาะ เอาไงดีทุกคน กดตรงนี้แล้วกัน กดตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง ผมมีแผน ผมมีแผน สาม นี่ หนึ่ง สอง สาม อ่า ผมมีแผนครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม พลุ โอ้โห เฮ้ย โห ทุกคน เงียบกริบ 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 เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่สิบครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าไม่ได้ก็คงจะรอวันจันทร์อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูงบก่อนว่าจะมาเปิดสลับกับแพ็คนี้กับแพ็คเอ็มบัปเป้หรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนครับ มา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เอาหน่อย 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 เอาหน่อยจ้า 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 ครั้งที่สิบครับ ครั้งที่สิบครับ มา ครั้งที่สิบต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม แตก โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ใช้แล้วผมว่า โอ้ เฮ้ย ปวดกระบาล เอ้ย เท่าไหร่ละ อ่ะ กดเก้าร้อยทองสักครั้งแล้วกัน <laughs> กดเก้าร้อยทองสักครั้งแล้วกันนะครับ ให้มันจบๆไป ได้ไม่ได้ก็ตามนั้นนะ เนาะ ได้ไม่ได้ก็ตามนั้นนะ มา แถวบนหมดเลยครับ แถวบนหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เอา สาม สี่ ห้า อ่ะ จะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็ดอกนี้แหละครับทุกคน จะใช้หรือไม่ได้ใช้ก็ดอกนี้แหละครับทุกคน นับหนึ่ง สอง สาม พลูมา โอ้โห จบแล้ว จบครับทุกคน เลเซอร์ โอ้โหแม้แต่เลเซอร์ก็ยังไม่มีทุกคน เฮ้ย ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ โอ้ ยังมีเวลาไปจะถึงวันพฤหัสครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะล่าหรือไม่ล่าดีนะครับ โอซิมเฮนคืออยากใช้อยู่ อยากใช้อยู่ ยอมรับว่าอยากใช้อยู่ เจอกันครับ ขอบคุณครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย เย้